เดี๋ยวเราจะมามหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ มาหาน้องๆ เพื่อจะให้น้องๆนะครับ ออกแบบท่าเต้นเพลงของผมและลุงชัยนะครับ เพลงหัวคิงหลวง เจอน้องๆอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ดูฮะกล้องโฟกัสนู่นเลยครับ อันนี้ลุงชัยมานี่เลย น้องๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีพี่เดินทางมาจากกรุงเทพเลย
ค่ะ
พี่เป็นคนกรุงเทพมามากับเพื่อนพอดีพี่กำลังทำอัลบั้มชื่อเพลงว่าหัวคิงหลวง น้องๆไม่รู้จักพวกพี่หรอกพวกพี่อยู่แต่กรุงเทพอย่างเดียว นะครับผม พี่อยากจะให้น้องร่วมสนุก ในการออกแบบท่าเต้น
ได้ค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาบอกว่าสาวราชภัฏเนี่ย ส่วนมากจะเรียบร้อยไม่รู้ว่าจะออกแบบท่าเต้นให้พี่ได้หรือเปล่านะ
ได้ค่ะ
โอเครบกวนน้องออกแบบท่าเต้นเพลงหัวคิงหลวงซึ่งพี่จะปล่อยนะฮะวันที่เก้า ที่จะถึงนี้ฮะใช่ไหมมีอะไรจะทักทายบ้าง
น้องคิดท่าเต้นสนุกสนุกให้ดูหน่อยครับ
แอบแอบสาบเมืองนิดนึง ไปอยู่กรุงเทพ
แหละใช่กรุงเทพโอเคโอเคโอเครบกวนหน่อยนะจะจะต้องมีการซ้อมอะไรกันก่อนหรือเปล่าครับ
ขอนิดนิดนึงค่ะนิดนึง
โอเคไปซ้อมได้โอเค เนี่ยรอซ้อมท่าเต้นอยู่เนี่ย เกือบเกินวันละเดี๋ยวจะไปถามน้องก่อน น้องครับน้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตอน เดี๋ยวให้ปิ๊กไปบ้านก่อนถ้าถ้าซ้อมได้แล้วโทรไปบอกให้เลยซ้อมท่าเต้น
ได้ละ เพื่อนเขาบอกกันเนาะ มันเด้งลงแบบคือ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขายสวยนะ
มึงขายสวยหน่อย ไม่เราต้องเต้นข่าวข่าวเนี่ย
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วเจ้าพร้อมแล้วเจ้า
เกิดมาเป็นคนหัวหลวงมันเจ็บในสวงมันแสนน้อยใจ เกิดมาซ้ำใหญ่กาหัวสาวน้อยปอกหัวเปิ้นมาค่ายได้ โดยจีบน้องมาเป็นปีน้องบ่าฮื้อจีและจะยะจะใดเกิดมาเป็นคนหัวหลวงมันเจ็บในสวงก็แสนเจ็บใจในเมื่อเป็นคนหัวหลวงอีดอกบุ๊บหัวเปิ้นบ่าใครใดเกิดมาเป็นคนหัวหลวงเบอร์ห้าสิบหกก็ยังใส่มาได้เกิดมาเป็นคนมีกรรมอันนั้นก็ดำอาหันก็ใหญ่เตียวเอลการนัดแสนหลวงมาห้านั้นห่วงมายี่เขี้ยวใส่ขอร้องเต้าครับเต้าขาดสุบมีวาสนาก่อนตัวหลวงมาได้คนที่หัวหลวงบาดใจไอเสมแต่ว่ามันคือลุงชัย
โอ้ บาหัวหลวงไอ้ห้าหัวหลวงชิงยังมาหลวง เก้า บาหัวหลวงไอ้ห้าหัวหลวงชิงยัง มาลวง
ขอบคุณทุกคนเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อยัง
เลี้ยงน้ำน้อง
เลี้ยงน้ำน้องเอาลุงชายบอก
อ๋อเสียชัย
เออเลี้ยงน้ำได้กินน้ำได้เลยครับ